ค่าไอ้210 บาทเนี่ยจ่ายเป็นค่ารักษาพวกเขา3 คนแล้วกันนะคุณเป็นประชาชนที่ดี
แต่ผมเงินหมดแล้วครับหมดในบัญชีหมดแล้วครับ
เออคุณรู้จักสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าตู้ ATM ไหม
ได้ครับได้
ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมล็อกกุญแจมือแล้วพาไปไหม
โอ้โหปน มึงมายืนคุมตรงตู้ ATM กันเลยเหรอไอ้สัสโหดจัดเลยอ่ะ
ไม่ได้เผื่อเขาตกติกไง
เฮ้ย ได้ยังเราอ่ะ
เนี่ยผมได้แล้วครับ
ไอ้สัตว์ ตำรวจไม่ได้เฮี้ยครึ่งสอนอตำรวจเฮี้ยทั้งสอนอ
มีใครไหมครับ
ได้ยังผมถามหน่อยเกิดอะไรขึ้น ที่โรงพยาบาล
ครับ ไม่มีอะไรครับ
อันนี้
มันรู้ดิ
ถือว่าหัวไวนะเรา
ครับ
อย่าให้กูรู้นะมึงหลุดไปพูดใคร
ไอ้ลบเฮ้ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เอ้ยมึงวิ่งหนีเหรอมึงวิ่งหนีคดีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยงัดรถเหรอเฮ้ย งัดรถเหรอ รถล็อกเนี่ยมึงมางัดเหรอ
ครับผมรถผมเองครับ
รถมึงอะไรมึงล็อกรถเมื่อกี้มึงงัดรถเหรอ
รถผมเองรถผมเองรถผมเอง
เฮียทำอะไรก็โดนไอ้เหี้ย
ตามครับตามครับตามครับตาม
พี่กอนขึ้นมาพี่กอนขึ้นมา
จับไฟแดงจับไฟแดงดูที่มันยังไม่เก่ง
จับไฟแดงตามจับไฟแดงแล้ว
เอา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมึงทำลายเจ้าหน้าที่เหรอ
taser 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 ยิงมัน
taser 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 taser
เอาไอ้เหี้ยเอา
ลงรถลงจากรถ
ค้าง ค้าง
ลงจากรถ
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 เดี๋ยวกูถือ machete ให้ตำรวจเถื่อนเนี่ยเอาหนึ่ง ยิงยิงยิง
ยิงไม่ได้วะกูยิง taser ไม่ออก
ตามยิงให้ล้อแตกอยู่ในเขตโรงพยาบาล
ไม่ได้อ๋อ safe
อ๋อไอสัตว์ไอเหี้ยมันฉลาดนะ
อยู่ในเขตโรงพยาบาลขึ้นมาขึ้นมาตามยิงให้ล้อแตกตามยิงให้ล้อแตกจับมาติดคดี
ไป ขึ้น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 มันไปไหนแล้ววะไอเหี้ย
นี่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 
เอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายนี่ โอ้แล้วยิงล้อโคตรยากไม่มีเป้าไอ้เหี้ย
ไม่กลัวยิงไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไม่มีปืนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ยังไง
หยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ตามเสียงหวอไปตรงไหนวะ อ๋อ
อุ้ยรถ
เห็นละดีละ
ซ้ายมือขับตรงไปแล้วซ้ายมือยาว
มันเข้าเมืองมันเข้าเมือง
เหี้ยมันยากว่ะ
ใช่ไหม
มันไม่เห็นมันไม่เห็นรถไงโอ้ยมันขึ้นสัญลักษณ์
โอ้ดูมันเหินนี่
โอ้ ไอ้ควายไม่คาดเข็มขัดเหี้ย
ลงจากรถครับ ลงจากรถ
โทษทีแต่เฮียตำรวจอาจจะมันรีบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ลงครับลงครับลง
เหี้ยใช้ไม่ได้ไอ้สัตว์ซ่อมไม่ได้
ต้องมายืนหน้ารถ
ลงจากรถ
เหรอ
หยุดหยุดหยุด
ใช้ไม่ได้แป๊บนึงอ๋อพี่ซ่อมอยู่
หยุดเดี๋ยวนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวถ้าผมมีปืนนะผมยิงได้ผมกะระยะได้อยู่
เฮ้ยมัน
ตำรวจน้ำดีอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันเก่งยังวะไอ้เหี้ยมันจุกเก่งยังวะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ที่พาวรถโอ้โห พาวรถเก่าไอ้เหี้ย
ที่พารถใช่ไหมขวามือ
ตรงนี้น้ำลึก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 
มันเหินตกน้ำ เชี่ยแล้ว
แม่งอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถตำรวจจมไอ้สัส ขึ้นมาขึ้นมา เฉย
ไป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  ไหนวะ
นี่ไงเนี่ยเราก็ซ้ายอีกทีซ้ายข้างหน้าเนี่ย
3
ไง
สวยอีกทีนึงจะแลมแล้วล่ะ หมดไอ้ยังเหลือล้อหนึ่งเหลือล้อหนึ่ง
เฮ้ยเฮียเฉียด
ปิดล้อมล้อมล้อมปิดทางมัน
ปิดตอกปิดซองปิดซองปิดซอง
แตก3เอ้ย4ครบแล้ว
ปิดซอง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 
ปิดมันปิดมันปิดมัน
แตกสี่แล้วครบแล้วครบแล้ว
เออเนี่ยปิดเลย
นี่ตรงนี้
ย้ำเลยย้ำเลยเข้าซอก
ยัดเข้าซอกยัดเข้าซอกเลยยัดเข้าซอก ยัดเข้าซอก
เอาพี่ก๊อตไอ้เหี้ย
ลงจากรถ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันลงละ เอารถชนไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้
แป๊บนึง กี้จอดเดี๋ยวกูลง taser เองโอ้ยมอบตัว มันลงมันขึ้นรถ
นั่นแหละ
ลบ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 
ผมล็อกแล้วผมล็อกรถละ
นี่คุยนี่ได้ ลบลบเดี๋ยว
ครับ
ลบลบเดี๋ยวกูใส่กุญแจมือลบลบเดี๋ยวโดน มอบตัวซะดีๆไอ้หนุ่ม คนเดียวทำวุ่นวายกันทั้งเมืองเลยนะ
แกไปไม่รอดแล้วไอ้หนุ่ม
ไปสน.เจอกัน อ้าวพ่อหนุ่ม
บูแลนมาแล้วคนหนึ่ง
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่พูด
พี่มี
ไม่พูด
ไม่พูดแนะนำตัวซิคุณชื่ออะไร
ผมหรืออนุช
หรืออนุช คุณรู้ไหมคุณทำผิดคดีข้อหาอะไรบ้าง
มันไม่เท่ากับที่คุณทำผมหรอก
ผมทำอะไรคุณผมทำอะไรคุณ
พวกผมมาทำอะไรคุณตัวไหนฮะ
ผมจะไม่ทนต่อไปแล้ว
ผมทำอะไรคุณคุณบอกมาสิ
คุณพูดถึงเรื่องอะไร
พูดสิ
คนไหน
คุณทำร้ายผมทุกคนเลย
ผมไม่ได้ทำร้ายใคร
คุณหมายถึงเรื่องอะไร
ทุกคนเลย
พวกผมเป็นตำรวจพวกผมจะไปทำร้ายประชาชนได้ยังไง
คุณอย่ามาแก้ คุณอย่ามาแก้ต่างเลย
เอางี้ผมไม่อะไรมากที่คุณโพสใน Twitter เนี่ยคุณโพสด้วยความจริงใจหรือคนแบบมีแรงจูงใจอะไรไหมหรือคุณโพสเพราะตัวคุณเองเลย
จริงใจเลย
ฮะคุณโพสเพราะผมลงไปเนี่ยผมเสียหายคุณรู้ไหม
ผมไม่เสียหายมากกว่าหรอฮะ โอ้
ในการจับกุมครั้งนี้ไม่มีใครเสียหายเข้าใจไหม ผมไม่ได้เสียหายคุณไม่ได้เสียหายไม่มีใครเสียหายผมปล่อยคุณไปดีๆและเรื่องนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ผมจะบอกว่า
สอบปากคำมันไว้
มัน
กูดูห้องให้อยู่
กฎหมายมันแล้วแต่ประเทศนะ <laughs> ซึ่งประเทศเราเนี่ย เราก็ต้องเข้มงวดเพื่อให้ประชาชนกลัวกฎหมายจะได้ไม่กล้าทำผิดแต่เนี่ยขนาดคุณกลัวพวกเราเนี่ยคุณยังทำผิดอย่าง
ฟังนะ
คุณคันตูดหรืออะไรเนี่ยฮะ
ขนาดนี้ ลุกขึ้นมา
ต่อให้คุณหาเรื่องพูดแก้ตัวขนาดไหนก็ไม่มีใครมาช่วยคุณได้เพราะว่าเพื่อนผมเพื่อนโรงงานที่ดีแสนผมเนี่ยเขาคุมหน้าประตูคุณอยู่
ผมจะรวบรวมคน
และบอกเลยนะหลังจากเนี้ยเป็นต้น
มา
ล็อกประตูไว้
ไปเนี่ย
ล้างแค้นพวกคุณ
คุณออกไปข้างนอกเนี่ย
ล้างแค้นพวกคุณ
คุณออกไปข้างนอกหลังจากนี้แหละ
ล็อกประตูไว้พี่กี้ล็อกประตูเอ้ยล็อกประตูข้างนอกไว้พี่มอส
เดี๋ยวล็อกก่อน
คุณรู้ไหมว่า
คุณถ่ายอะไร คุณ
อ๋อมันเป็นฟุตเทจของ
ผิดกฎ PDPA
เดี๋ยวผมลงไปยืนรอชั้น
ทางการนะครับ
กดผิดกฎ
ล่างเลยเมื่อกี้
ผมไม่ยอมเผยแพร่ครับคนข้อมูล
PDPA
อะ
ส่วนผมมันเป็นข้อมูลส่วนคนของผมผมไม่ให้
อ๋อมันเป็นการถ่ายของภาครัฐนะคุณ
ผมไม่ให้ผมไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับ
หมิ่นภาครัฐเหรอ
ผมไม่ให้ครับคุณ <laughs>
อย่างงี้ คุณดุยคุณฟัง
เฮ้ยคุณถามอะไรคุณถามอะไร
คุณดุยคุณฟังเลยนี่นะ
ครับ
ผมจะแจ้งคดีคุณอย่างนี้ เอางี้คือคดีคุณเนี่ยมันหลายกระทงเหลือเกิน ผมจะรวบรัดแล้วกันตีคร่าวๆ100,000 บาท ทั้งหมด
ไม่ ผมขอเป็น
คุณจะจ่ายหรือไม่
จำคุกได้ไหม
จำคุกเวลา1
จำคุกได้ครับ
ปีกับอีก18 เดือน
ผมยอม
คุณยอมเหรอ
ผมยอม
เดี๋ยวนะ มีสายเข้ามา พอดีเบื้องบนบอกว่าไม่อนุญาตให้จำคุกนอกจากจ่ายสดเท่านั้น
คุณหิวเงินหรือเปล่า
<laughs> คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้
คุณหิวเงินหรือเปล่า
เอางี้ผม
คุณมาอย่าใส่ร้ายพระเจ้าพนักงาน คุณอย่ามาใส่ร้ายพระเจ้าพนักงาน
เอางี้คุณลงไปคุยผมข้างล่างดีกว่ามันเป็นประเทศมันเป็นต่างประเทศอะเนาะมันก็ต้องคุยกันอะ
ฮ่องกงเนี่ย
เอางี้ผมจะขออนุญาตถามคุณแล้วกันคุณได้ทำร้ายเจ้าพนักงานจริงหรือเปล่า
อะไร จริงครับแต่ว่าเขาทำผมก่อน
ผมไม่ฟังข้ออ้างของคุณผมไม่ฟังผมถามคุณแค่คุณทำหรือเปล่า
เขาทำผมก่อนเขาทำผมก่อน ผมทำแต่ว่า
ไม่มีแต่
คุณทำผมก่อน
ผมถามคุณแค่คุณทำหรือเปล่าคุณไม่มีแต่ทั้งนั้นคุณไม่มีสิทธิ์พูดต่อไป
คุณ
คุณหลบหนีการจับกุมหรือเปล่า
ผมไม่หนี
ไม่หนีละไอ้ที่กูตามกันหลายชั่วโมงนี่คืออะไร
คุณตามผมมาเอง
คุณได้ขับรถชนเจ้าพนักงานหรือเปล่า
เปล่าครับ
โอ้ย
เปล่าอะไร
โอ้โห
ผมชนแค่รถของเจ้าพนักงาน
ไอ้สัตว์
แกกล้าพูดออกมาได้หน้าไม่อาย
เท่านั้นครับ
ได้ยังไง แล้วคุณหลบหนีเนี่ยคุณได้หนีออกเมืองหรือเปล่า
มันขำอยู่มันขำอยู่
เงียบ เงียบคุณรู้ไหมว่าการไล่ล่าคุณเนี่ยมันทำให้รถผมตกน้ำไปหนึ่งคันมูลค่าเท่าไหร่คุณรู้หรือเปล่า
ก็ คุณมันโง่
คุณเฮ้ยดูหมิ่นพนักงาน
ก็คุณมันโง่
ดูหมิ่น
หัวมันกดชักโครกจับหัวมันกดชักโครก
โอ้ย เจ้าโมมันกดชักโครก
คุณมันโง่ไง
จับมันกดน้ำ
คุณไม่รู้อะไรคุณไม่รู้ประเทศนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะ
เอาถุงดำมาดิ ผู้กองโจ้เอาถุงดำมา
คุณทำอะไร
เอางี้คุณอยากมีโอกาสตอบโต้บ้างไหม
คุณผมจะสู้คุณได้ไง
ผมจะชู้เลย
คุณชู้ผมไม่ได้หรอกคุณชู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว
คุณ ชู้ผมไม่ได้หรอก
จับมาถอดกางเกง
ปราบปราม ผมมาเพื่อปราบปรามพวกคุณนั่นแหละ
เฮ้ยผมเริ่มไม่พอใจคุณแล้วคุณไปเรียกคุณผู้ปกครองคุณไปเรียกพ่อคุณมาดีกว่ามาคุยผมหน่อยพ่อคุณ
จับถอดกางเกง
ฮะ
อะ
คุณทำงานให้ใคร
ยืนรอ
ฮะ
คุณทำงานให้ใคร
ผมไม่บอก
แสดงว่านายมีนายใช่ไหมคุณมีนายใช่ไหม
ผมไม่บอกผมไม่บอกทั้งนั้นแหละ
ก็
โอ้ย
ถ้าคุณไม่บอกผมจะต่อยผู้กองจนกว่าคุณจะสารภาพ
โอ้ย
คุณต่อยไปเลยอ๋อ
พู ดจับหัวมันกดชักโครกจับหัวมันกดชักโครกอยู่นี่
ลงไปดำชักโครก
ผมไม่ทำทั้งนั้นครับโอ้
จะบอกไหมว่าคุณอยากเป็นอิสระหรือเปล่า
ผมอยากเหมือนกัน
ถ้าอยากเป็นอิสระไปเปลี่ยนนามสกุลเป็นฮาตะซะ เอาละผมจะสรุปดังนี้แล้วกัน100,000 บาทถ้วนไม่มีข้อแม้ไม่มีการลดหย่อน
ผมไม่มีผมไม่มี
ไม่มีก็ไปทำให้มันมีซะ
อุ้ย อ๋อโทษคิดว่าไม่อยู่
ไม่มีผมไม่ทำด้วยผมจะไม่ยอมให้คุณไถเงินผมเด็ดขาด
งั้น ผมจะใส่บิลคุณ100,000 บาทคุณไม่ทำไม่ได้
แล้วแต่คุณเลย
น่ากลัวที่ผ่านเลย
งั้น ผมจะให้อนุญาตคุณอมของลับของ
มาขนาดวะ
ผมไม่ยอม
มามีคนมามีคนมามีคนมา
เฮียบักแป๊บนึงบัก
ช่วยด้วยครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาละ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
เอาหายละ
แกจะสารภาพไหม
ผมสารภาพ
สารภาพว่า
พี่ไม่เกี่ยวข้อง
ผมทำร้ายเจ้าที่แต่ว่าเขาทำผมก่อน
แกฟังฉันนะ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้ร้ายเกิดอาการช็อกกระทันหันจากหัวใจล้ม
ฉันจะปล่อยให้แกหนี แกมีโอกาสที่จะหนีเพียงแค่โอกาสเดียวเท่านั้น แต่ถ้าโดนจับได้อีกรอบแกอย่าบอกใครว่าฉันเป็นคนปล่อยแกโอเคไหม
ได้
แต่แกต้องสร้างฉากจัดฉากโดยการแกต่อยฉันให้สลบแล้วแกก็วิ่งออกไปให้มันเนียน
เฮียไล่เขาแล้วกู
ได้
โอเคนะพร้อมนะ
พร้อม
เอาให้แนบเนียน อุ๊ยนายเล่นอาวุธเลยเหรอ นายเล่นอาวุธเลยเหรอ
โอ้ย
คุณครับ
เล่นอาวุธเลยเหรอ ชิบหายแล้ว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 ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
ตามหมอเดี๋ยวกูตามหมอเองเดี๋ยวกูไปตามหมอเอง
หมอ ไปเรียกหมอมาเร็วไปเรียกหมอมาหมอ ผู้
ลื่นล้มหัวกระแทกชักโครกครับ
ป่วยเขาเลื่อนสะดุดล้มหัวโขกชักโครกตายเลยหัวเขาโขกชักโครกตายแล้วผมเห็นกับตาเลยเนี่ยช่วยเขาเร็ว
คืออยู่ๆเขาก็เอาหัวกดชักโครกแล้วพยายามจะกัดลิ้นตัวเองอะครับผมห้ามเขาไว้ไม่ทันจริง
คุณน่าสงสารนะเขาเป็นคนดีนะ
รู้สึกเหมือนหัวเขาจะฟาดอะครับเขาน่าจะจำอะไรไม่ได้เลยครับ
ไม่น่าเลยคนดี
เขาน่าจะจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับที่เกิดขึ้นในเนี้ย
แย่จริงๆเลยเดี๋ยวผมต้องเรียกฝ่ายช่างมาซ่อมแล้วซ่อมพื้นเนี่ยพื้นมันลื่นเกินเกิดเหตุเลย
ผมหวังว่าคุณหมอจะรักษาให้เขาจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
คุณหมอตรวจเช็คเขานะครับวินิจฉัยเขาด้วยว่าเขาเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ คุณหมอมึงเลิก act แล้วไปชุบเขาก่อนแย่แล้ว เราทำไงดีอะ
ไม่ใช่หมอซะแล้ว
ผู้ต้องหาเราเสียชีวิตสลบลงไปเนี่ยทำไงหมอทุกคนเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้พูดสิ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ
ไม่มีนะ
เขาลื่น
ก็เท่าที่ผมจำรายงานมาเขาลื่น
เขาลื่น จำไว้เขาลื่นใช่
แล้วพยายามกัดลิ้นตัวเอง
เขาลื่นแล้วสะดุดกัดลิ้นตัวเองตาย
โอ้ย
สัตว์เอามาคอมโบรวมกันได้หมดเลยเหี้ย
นี่คุณดุยคุณดุยตื่นคุณดุยได้ยินผมหรือเปล่าคุณดุย
บ้าเอ้ยโทรหาคุณหมอไม่ติดเลย
ไม่ได้การแล้วถ้างั้นผมต้อง CPR เขา ตื่นแล้ว เอาละผู้ช่วยเร่งความแรงไฟฟ้าไปที่
ไอ้บ้าเอ้ย
0.2 เคลียร์
ผู้ป่วยไม่มีอาการตอบสนอง
บ้าเอ้ยระดับไฟฟ้าอยู่ที่ 2.0 เคลียร์
หมอมาแล้วปะ
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
หมออดทนหน่อยนะคุณดุยเดี๋ยวผมไปตามหมอมาหมอใกล้มาแล้วนี่ไงหมอมาแล้ว
วันหนึ่งผมคุยคุณดุย
เหรอครับเหรอครับเหรอครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอคุณดุยคุณออกมานี่สิ
ได้ครับ
ผมอยู่ที่ได้ไง
คือเรื่องมันยาวอ่ะคุณมาคุยกับผมนี่มานี่
เดี๋ยวกูคุมไอ้ที่ นั่นแหละ
ให้ผมอธิบายแบบละเอียดเลยไหมคือคุณอยู่ๆคุณก็เดินเข้ามาในสน.แล้วบอกว่าน้องชายของคุณโดนจับผมก็ไม่เข้าใจว่าโดนจับอะไรผมไม่ได้มีผู้ต้องหา
ใช่ใช่
ใช่เหรอครับ
อะไรเลยใช่ครับผมแล้วไอ้จังหวะที่ผมกำลังประชุมกันในห้องเนี่ยครับคุณก็วิ่งดิ่งเข้าไปในห้องผู้ต้องขังเลย
ใช่ใช่
ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
ใช่แล้วคุณก็วิ่งมาแล้วบอกเฮ้ยไอ้โตอยู่ไหนผมก็งงเฮ้ยใครวะก็วิ่งตามไปดูคุณก็ลื่นหัวฟาดชักโครกแล้วคุณก็กัดลิ้นตัวเองส่วนค่ารักษาทั้งหมดผมจ่ายให้คุณแล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับ
ใช่ใช่
ผมขอบคุณทุกคนผมขอบคุณตำรวจมากเลยครับ
ขอด้วยความยินดีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับด้วยความ
ผมจะบอกว่า
พอดี
ยินดีครับ
ตำรวจของประเทศนี้เป็นคนดีทุกคนครับ
ผมพอดี ผมอาการทางจิตไม่ค่อยดีอะครับผมขอโทษจริงครับ
ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ดีๆเริ่มมีความทรงจำกลับมาอะไรที่มันดูโหดร้ายรุนแรงผมจะบอกว่าอันนั้นคืออาการทางจิตของคุณนะ
มันเป็นอะไรกัน
มันเป็นเอฟเฟกต์ครับคือหมอเขา
อ๋อ
ใช่
ให้ยาระงับประสาทไปด้วยมันจะทำให้เกิดอาการหลอน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โอ้
อะไรฮะคืออะไรฮะ
ผมรู้สึกแบบว่า มันมีความทรงจำบางอย่างครับ ผมรู้สึกว่า
มันเป็นยังไงครับคุณสู้กับ
ยังไงครับยังไงครับ
เหมือนผม
มันคุณสู้กับมันมันไม่ใช่ความจริงฮะคุณสู้กับมัน
โอ้โอ้ โอ้ ดูแล้ว
นี่เมื่อไหร่พี่พิมจะมาเนี่ยอยากได้ยศละ
รู้แล้ว
คุณจะไปไหนฮะคุณจะรีบไปไหนฮะ คุยกันก่อนสิ
ผมยอมรับไม่ได้ผมรู้สึกเหมือนผมโดนทำร้ายตลอด ผมจะตอบแทนยังไงดี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่ปฏิบัติตามกฎของกฎหมายก็พอแล้วครับ
นั่นแหละครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณผมจะถามงี้นะคุณรู้จักห้องสืบสวนป่ะ
สืบสวน
เฮ้ยมันขำ
คุณรู้จักห้องสืบสวนไหม
สืบสวน
นี่ไอ้ผู้หมวดดักกี้ไปส่งเขาหน่อยไป
ครับขอบคุณครับ
ครับนำไปก่อนเลยครับเอ้ยให้มันนำไปแล้วจับไฟแดงมัน จอดครับจอดครับ
ครับ
เฮียก็
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาไอ้ต้นมันมา ไอ้ต้นมันจับไฟแดง มอสต้นมันจับไฟแดง
เฮ้ยไปขวางมันให้ไฟเขียวไว้
ทับเส้นขาวโดนแล้วเนี่ย
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
คุณทับเส้นขาวนะครับอันนี้ทางม้าลายนะครับ
คุณถอยครับ
คุณถอยครับคุณถอยครับ
ไฟแดงครับไฟแดงนะครับไฟแดงแล้วครับ
โอเคครับ
นี่ไฟแดงแล้วก็ปล่อยมันติดไปไฟเขียวแล้วก็ขวางมันที่
ไม่เขียวว่าหาเรื่องเนี่ย
ปฏิบัติตามกฎจราจรนะ นนท์ตอนนี้หลบก่อนหลบก่อนเขียวแล้วเขียวแล้วบัง คุณจะไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไปไหนว้าไอ้เหี้ยตาม
ผมหากันแยกกันหาแยกกันหาแยกกันหา
ตรงไป
ความทรงจำมันกลับมาแล้วว่ะ
หายเหี้ย
ไม่มีว่ะ
ประกาศทวิตให้มารายงานสน.
ลองดูเลยฮะคนที่ชื่อตุ๋ยนะครับ
ทำไมฮะเขาอยู่ในสน.แล้ว
พี่มอสมีคน
ใช่ครับเขาเดินวนครับระวังด้วยครับ
ในห้อง
เฮ้ยในห้องนี้ไม่ได้
เขาขับ
เฮ้ยเจอผู้ต้องสงสัยแล้วอยู่ในสน.ห้องสืบสวน หยุดยกมือขึ้น
อยู่ถูกที่เลยนะไอ้เหี้ย
ยกมือขึ้นตามจับมันอยู่
มันต่อยนะผมต่อยคืนได้ใช่ปะ
ได้ถ้ามันทำร้ายเรา
พี่มอสยิง taser
กูจับได้หมดแล้ว
กูจำได้หมด
ผมเข้าไปในห้องสืบสวนนั่นแหละ
อะไร
คุณพูดถึงอะไรคุณพูดถึงอะไร
คุณทำอะไรพวกผม
พวกผมอะไรคุณมีตัวคนเดียวคุณมาใช้พวกผมนี้คุณเห็นไหมคุณเกิดภาพหลอน
คุณทำอะไรผม ผมทำได้ทุกอย่าง
พวกผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ปล่อย
คุณจะมาขอให้พวกผมปล่อยคุณไม่ได้คุณทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ ดูคุณบอสคุณมิสเตอร์ไวท์เขาเจ็บหัวไปหมดแล้วน่ะ ผมจะสร้างสถานที่ใหม่ให้คุณนี่เนี่ยอ๋อนี่คุณ คุณโดนคดีเพิ่มนะใช้สถานที่ราชการเป็นที่กลบเกลื่อนนะ
ผมจำทุกอย่างได้แล้ว
คุณจำอะไร
คุณอธิบายมาที่ผมอยากจะทราบหน่อย
คุณไถเงินผม
ไถอะไร
ทำร้ายผม
ไถอะไร
อะไรนะอะไรนะ
ตั้งแต่แรกที่ผมมาจริงๆแล้วผมไม่ได้มาหาน้องชายผม
คุณจำได้ไหมว่า
ผมได้ยินไม่ชัดเลยอ่ะ คุณพูดอะไรนะผมไม่เข้าใจอ่ะ
คุณอย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ไม่คุณอ่ะไม่รู้เรื่อง
ผมได้ยินไม่ชัดอีกแล้วอ่ะ
ที่เล่นมือเลยอ่ะ
คุณทำอะไรผม
เอามืออุดปากเลย
คือคุณมาหาว่าพวกผมคุณมาหาว่าพวกผมเอาเงินจากคุณไปถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ความเป็นจริงแล้วผมให้เงินคุณไป 5,000 คุณเป็นหนี้บุญคุณผม
คุณแต่ที่คุณเอาไปมันไม่
ผมไม่ได้เอาไปคุณมาพูดได้ยังไงพวกผมเอาไปโอ้ย
เอาไปไหนชี้ตัวไหนชี้
ไหนชี้
ชี้ไม่ได้
คุณแจ้
บอกให้ชี้
ถอดก่อน
อ๋อขอโทษ
เรื่องผมกัน
คุณกี้คุณใจเย็นคุณไม่ต้อง
อย่าวิ่งนะ
ตูดละผม
ใช้
คุณวิ่งผม
กันตูดละ
ผมวิ่งกู
ยิงนะ
อาวุธหรอกคุณเก็บก่อนคุณ
ฟัน
คุณวิ่งผมยิงมันวิ่งมันวิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ขออนุญาตจับกุม
ทำอะไรทำเพอกูเหนื่อยแล้ว
ไปไกลๆ
งั้นเรื่องถึงหูครูองค์ท่าน
ถึงหูครูอังคณาเนี่ยอยู่
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
คุณรู้จักปะ
เรามาทำข้อตกลงกัน
คุณปล่อยผม
เรามาทำข้อตกลงกัน
อันนี้เรามาคุยกันนิดหน่อยดีกว่าเรามา
ไม่
100,000 บาทคิดว่าไง
คุย
งั้นถ้าคนละ 2,500 คิดว่าไง
ผมไม่จะให้คุณแล้ว
คุณต่อรองยากอ่ะ
ชอบความเล่นเสียงมันหน่อย
โอ้โห
ผมไม่ให้ ผมไม่ให้งั้นละ
ไอสัตว์เอ้ย
คนละ 2,500 รวมเบ็ดเสร็จ 10,000 คิดว่าไง
ผมไม่ให้
อันเนี้ย
คุณเงินมากเลย
คุณก็คงต้องอยู่ใน
ผม
เฮ้ยใจเย็น
กระสอบ
ทำงานกันนะ
ใจเย็นพวกคุณเก็บอาวุธก่อนใจเย็น
ปุ๋ยแล้วแหละ
นี่
อย่าไปทำร้ายกับผู้ต้องสงสัยเลย
ไม่ใช่คำขอนี่คือค่าตัวค่าชีวิตคุณ
เฮ้ยคุณระวังเนิน
อยากอยู่ในกระสอบปุ๋ยไหม
เอาเซนี่ผู้กองโจ้ไปหยิบถุงดำมาดิ
คุณจะทำอะไร
โอ๊ย
ค่าตัว
นี่คุณกากเลือดเหรอ
โอ๊ยเดี๋ยวคุณเมื่อกี้คุณจะอ้วกเหรอ
คุณเลย
ไม่คือคุณจะเลยเพราะอะไรคุณแอบซุกยาบ้ามาในกระเพาะหรือเปล่า ไม่ใจเย็นเดี๋ยวผมเคลียร์
คุณทำอะไรคุณโอ้โห
กลิ่นนี้มันไม่ใช่กลิ่นอะอุจจาระนี่มันกลิ่นยาบ้านี่คุณ
กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
คุณผมจะบอกนี้ 10,000จบเคสปิดเคส
เอางี้ผม
ผมขอคนละพัน
คุณมาขออะไรผมล่ะคุณเป็นคน
เรื่องอะไร
ผมขอได้ไหมผมขอต่อรอง
ก่อคดี ผมให้คุณไปแล้ว
ใน
5,000 นะ
เรื่องที่คุณทำร้ายผม
ใครทำร้ายพูดให้ดีพูดให้ดี
เอางี้ผมให้คุณ
พูดให้ดีใครทำร้ายพูดให้ดีคุณตอบผมสิใครทำร้ายคุณ
คุณ ไม่อยากโอ้ ทุกคน
ไม่มีใครทำร้ายมึงทั้งนั้นแหละ
โอ้
พูดไหมพูดไหม
คุณคิดไปเอง
ผมจะพูดกับคุณเบาๆนะ คำว่าต่อรองหรือคำว่าไม่พอไม่มีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมเตือนคุณดีๆนะว่าคุณจะต้องเดินออกไปโดยไม่ต้องได้อะไรกลับไปเลยคุณจะไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่อย่ายุ่งผมครอบครัวผม
อุ้ยมีคน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
วิ่งกูยิง
ใจเย็น
โอ้
ลุกขึ้นมาเป็นชายชาติทหารทั้งที
มาแล้วตัว
ล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอ
มันบอกว่ามัน
เป็นอะไรมึงเป็นอะไร
โอ้ โอ้เหนื่อยแล้วผมปล่อยผมเพื่อ
10,000 บาท
ได้
ไอ้เหี้ย
ผมจะให้ผมมี10,000พอดี
ผมจะถามคุณอีกรอบเป็นครั้งสุดท้ายใครทำร้ายคุณ
ครับ ไม่มีครับ
ถูกต้อง
โอ้
เอางี้อ่ะผมให้เงินจำนวนนี้คุณไปนะแล้วคุณก็หยุดพูดที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ครับ โอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมจะให้คุณออกไปกับรถยานพาหนะคุณดีๆและห้ามพูดถึงพวกผมทั้ง4คนอีกต่อไป
คุณไม่เคยเจอพวกผมมาก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณไม่รู้พวกผมเป็นใคร
โอเคผมให้คุณเดินออกไปได้นะ
ได้ครับได้ครับ
รีบปล่อยตัวมาเร็วมีคนมาได้ยินเสียงรถ